กลับมาที่ช้างศึกของเรากันบ้างนะครับยังคงลงสนามฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่องก็เป็นการซ้อมล่าสุดก่อนที่จะลงสนามเจอกับฟิลิปปินส์ช่วงเย็นวันนี้นะครับแน่นอนว่าเกมวันนี้จะต้องเก็บสามแต้มให้ได้เพื่อการันตีเข้ารอบรองครับ ช้างศึกทีมชาติไทยของเราครับฟุตบอลชายทีมชาติไทยลงทำการฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับที่สนามยี่สุนสเตเดียมเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมวันนี้ครับเกมที่สามของ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ครับวันนี้จะเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับสถานการณ์ปัจจุบันครับทัพช้างศึกของเรามีอยู่หกคะแนนนะครับหกคะแนนเต็มจากการเอาชนะติมอร์เลสเตมา สองศูนย์ ชนะเมียนมามา สี่ศูนย์ แล้วก็เป็นจ่าฝูงครับด้วยการมีประตูได้เสียเนี่ยดีกว่าสิงคโปร์เพราะว่าไทยกับสิงคโปร์เรามีหกแต้มเท่ากันนะครับแต่ว่าเรามีลูกได้เสียที่ดีกว่านะครับ การฝึกซ้อมในครั้งนี้ครับก็มีนักเตะลงทำการฝึกซ้อมทั้งหมดในยี่สิบแปดคนจะขาดไปก็มีโจนาธานเข็มดีครับที่ป่วยแล้วก็กลับไปรักษาตัวที่เดนมาร์กนะครับแล้วก็มีกวินธรรมสัจจานันท์ที่บินกลับไทยด่วนครับเนื่องจากว่าคุณพ่อป่วยหนักครับ การฝึกซ้อมใช้เวลาทั้งหมดในชั่วโมงครึ่งนะครับโดยเน้นไปที่การแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมที่เจอกับเมียนมาแล้วก็รวมไปถึงการวางแผนในการที่จะลงสนามเจอกับฟิลิปปินส์วันนี้ด้วยนะครับ ทางด้านเฮดโค้ชครับมาโนโพลกิ้งครับก็กำชับเป็นพิเศษเลยบอกว่านักเตะของฟิลิปปินส์เนี่ยมีคุณภาพค่อนข้างสูงครับแล้วก็จะมีลูกครึ่งรูปร่างสูงใหญ่อยู่พอสมควรครับอีกทั้งผู้เล่นส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยก็มาค้าแข้งอยู่ในไทยลีกของเราหลายคนครับก็ทำให้รู้ทางนักเตะไทยเป็นอย่างดีแต่ก็พยายามแก้ไขข้อบกพร่องจากสองเกมแรกนะครับพร้อมกันนี้ก็ส่งแข้งตัวเก่งอย่างเมสซี่เจครับชนาธิปสงกระสินธีราทันบุญมาทันสารัชอยู่เย็นธีรศิลป์แดงดาลงล่าสามแต้มให้ได้ครับเพื่อการันตีในการเข้ารอบต่อไปให้ได้นะครับ โปรแกรมการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ของทีมชาติไทยก็วันนี้ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะลงสนามเจอกับฟิลิปปินส์ครับในเย็นวันนี้นะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามลุ้นตามเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับช้างศึกของเรานะครับ
ค่ะ อืม สี่โมงครึ่งในบ้านเรา
ของเราตอนนี้ อยู่อันดับหนึ่งนะครับมีหกแต้มจากการแข่งขันสองนัดเราไม่เสียประตูเลยนะครับได้มาหกลูกนะครับจากการแข่งขันนัดแรกกับติมอร์เลสเตไปศูนย์
ค่ะ ค่ะ
สองประตูต่อศูนย์
ครับ
แล้วก็กับเมียนมาไปสี่สอง
ค่ะ
สี่ศูนย์นะฮะ
ครับ
อืมก็ส่งกำลังใจให้นะคะ
ครับ